สยบฟ้าพิชิตปฐพีเล่มที่สามสิบเจ็ดบทที่เจ็ด การอำลาท่ามกลางพายุทราย ไม่มีใครสังเกตว่าตอนที่ฐานม้าพิทักษ์นิกายบุกเข้ามาในลานกว้าง มีบัณฑิตวัยกลางคนมาถึงที่นั่นด้วยไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใดที่มันเข้ามาใกล้ยกพื้น บัณฑิตวัยกลางคนแต่งกายธรรมดาฝุ่นเปรอะเต็มตัวเหงื่อไหลท่วมข้างหลังผูกห่อผ้าไว้แน่นมันมาที่เบื้องหน้ายกพื้นแก้ห่อผ้าอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วหยิบถาดไม้ออกมา ถาดไม้ถาดนี้ไม่รู้ทำจากไม้อะไรลวดลายละเอียดอ่อนทั้งเห็นแล้วรู้สึกว่ามันแข็งเหมือนโลหะน่าอัศจรรย์ใจ ในถาดมีทรายละเอียดกองอยู่เป็นชั้นบางๆนี่คือถาดทราย ถาดทรายที่มีชื่อโด่งดังที่สุดในโลกแห่งการฝึกฌานถาดเถอสาร ถาดเถอสารปรากฏขึ้นโลกทั้งใบพันเข้าไปในถาดทรายชั้นบางๆปลิวว่อนในอากาศ จากนั้นก็ร่วงลงฉาบทาฟ้าดินให้เป็นสีเหลือง ตามด้วยเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างให้เป็นทราย พื้นศิลาแข็งแน่นเปลี่ยนเป็นพื้นทรายที่อ่อนนวล ม้าศึกที่กำลังพุ่งเข้าโจมตีต่างร้องฮีด้วยความตกใจแล้วล้มลงอย่างหนักหน่วง กีบเท้าหน้าหักอย่างน่าเวทนาส่วนฐานม้าบนหลังม้าร่วงลงมาแล้วสลบไป ภายในเวลาสั้นมีฐานม้าอาสมเทพหลายร้อยนายตกม้า ส่วนสานุศิษย์นิกายใหม่ที่หลบหนีอยู่อย่างตื่นตระหนก แม้เคลื่อนไหวได้ลำบากเช่นกัน แต่ก็ไม่ถึงกับถูกทรายทำให้บาดเจ็บ ทรายบางครั้งก็เหมือนน้ำเพราะอ่อนโยนจึงชนะความแข็ง และสงสารสิ่งที่อ่อนแอ สองเท้าของหลงชิ่งก็จมอยู่ในทรายมันรู้สึกได้ชัดเจนถึงพลังดูดกลืนเบื้องล่างสีหน้าพันเคร่งขรึมสุดขีดมันยกเท้าขวาขึ้นอย่างยากลำบากหมายก้าวไปข้างหน้า ทันใดนั้นพลันมีสายลมพัดกวาดม้วนสายขึ้นขวางหน้ามัน สายตามันมองผ่านพายุสายไปยังบัณฑิตวัยกลางคน ที่อยู่ข้างยกพื้น ฉุนผีผีเห็นบัณฑิตวัยกลางคนก็อุทานอย่างตกใจ เฮ้ยพี่ซี บัณฑิตวัยกลางคนไม่ตอบอะไรเพียงมองสบตาหลงชิง หลงชิงขมวดคิ้ววันนี้มันรับคำสั่งมาฆ่าเยี่ยสู่สังขารหมู่นิกายใหม่ที่พอเดาได้ว่าสารศึกษาอาจมีแผนรับมือ แต่คาดไม่ถึงว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ธนูเหล็กไม่ใช่เซียนเซิงใหญ่แต่เป็นคนผู้นี้ ฟั่นเยี่ยเซียนเซิงสีแห่งสารศึกษา ในบรรดาบุคคลที่น่าสนใจและน่ากลัวบนภูเขาหลังสารศึกษา ฟั่นเยี่ยค่อนข้างสงบเสงี่ยม มันเข้าสำนักมานานจัดอยู่ในอันดับแรกๆ แต่อยู่แค่ด่านสู่พิสดารขั้นปลาย เทียบชั้นไม่ได้กับหลี่มั่นมั่นและจุนโมโดยสิ้นเชิง ศิษย์พี่สามอุ๋ยเหลียนแม้ที่ผ่านมาแสดงตนอยู่ด่านสู่พิสดาร แต่หลังจากเล่นงานสงซูโม่ เจ้านิกายแห่งอาสมเทพจนพิการ ทุกคนจึงต่างก็รู้ว่านั่นเป็นเพียงรูปลักษณ์ภายนอก แต่ฟั่นเยี่ยอยู่ด่านสู่พิสดารจริงๆ แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญ แต่ไหนแต่ไรจอมป่าก็รับสิทธิ์โดยไม่สนใจพรสวรรค์ด้านการฝึกฌานของพวกมันอยู่แล้ว หากแต่แต่ละคนล้วนมีความถนัดของตน สามารถทำสิ่งที่ตนถนัดได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด เช่นเมื่อเทียบกับเจ้าผู้ฆ่า หก แปด เก้า สิบ และสิบเอ็ด ฟั่นเยี่ยค่อนข้างอ่อนแอ มันเชี่ยวชาญมรรคาแห่งยัน แต่ไม่มีพรสวรรค์เท่าโม่เสสารและหนิงเฉีย มันเชี่ยวชาญแผนการกลอุบาย แต่ไม่เท่าอุ๋ยเหลียน มันเชี่ยวชาญการออกแบบ แต่ในด้านนี้มันด้อยกว่าศิษย์น้องหก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่ายังมีหวงเหอเจี้ยวโซ่ที่ตึกหน้าที่กล่าวได้ว่าชำนาญด้านนี้อย่างแท้จริง บางทีอาจเหลือเพียงการดีดลูกคิดเท่านั้นที่มันชำนาญกว่าใคร หลายปีมานี้ภูเขาหลังสารศึกษาค่อยๆปรากฏชัดเจนต่อสายตาชาวโลก แต่มันยังคงไม่เป็นที่น่าสนใจ ไม่มีบทบาทที่โดดเด่นสักเท่าไหร่ มีเพียงศิษย์ร่วมสำนักเท่านั้นที่รู้ว่ามันมีความสำคัญใหญ่หลวง หลายปีมานี้แผนการรับมือศัตรูที่สถานศึกษาวางไว้แก่ต้าถางล้วนมาจากอุ๋ยเหลียนหนิงเฉีย รวมถึงมันอีกอย่างหนึ่ง มันมีของวิเศษที่ล้ำค่าที่สุดในโลก แห่งการฝึกฌานยุคปัจจุบัน นั่นก็คือถาเถอสาร ครั้งกระนั้นที่หน้าหุบเขาชิงเสีย เพราะอาศัยถาเถอสาร คนของสถานศึกษาจึงรอดจากกระบี่ของเจ้าอาราม มันสูญสิ้นทั้งแรงกายแรงใจ ขังกระบี่นั้นไว้จินโม่จึงมีโอกาสได้สำแดงฤทธิเดชอย่างเต็มที่ การขังกระบี่ของเจ้าอารามไว้ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของมัน และถาดเหอวันนี้มันก็นำถาดเหอสารมา ที่จริงแล้วมันไม่น่าจะปรากฏตัวที่นี่เลย ท่าทีของอาสมเทพที่มีต่อเย่สูและนิกายใหม่สารศึกษาเข้าใจอยู่แจ่มชัด แต่ไม่ว่าศิษย์พี่ใหญ่หรืออุ๋ยเหรียญและหนิงเฉวียต่างคิดว่าเจ้ารามถูกโน้มน้าวได้ ในเมื่อการสังหารเย่สูไม่เป็นผลดีต่อนิกายเต๋า เจ้ารามย่อมต้องไม่ทำอย่างแน่นอน ขอเพียงเจ้ารามนิ่งเฉยต่อไป เช่นนั้นมีเพียงทั้งเสี่ยวถางและศาลากระบี่ก็เพียงพอ มีเพียงศิษย์พี่สีเท่านั้นที่รู้สึกว่ามีข้อผิดพลาด มันคำนวณอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานก็คำนวณไม่ออกถึงผลลัพธ์อย่างอื่น แต่มันก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี มันคิดว่าการวิเคราะห์ของศิษย์พี่ทั้งสองรวมถึงศิษย์น้องเล็กไม่ถูกต้อง ทว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ ด้วยเหตุนี้มันจึงมาด้วยตัวเอง มันเก็บสัมภาระเดินทางเพียงลำพังออกจากภูเขาด้านหลังนำถาเถิงสารเดินทางไกลแสนไกล มาเพื่อช่วยชีวิตเย่สู นี่คือรูปแบบการทำงานที่แท้จริงของสถานศึกษา สามารถร่วมใจเป็นหนึ่งอย่างเหนียวแน่นต้องสมัครสมานแม้แต่ต่าง ต้องสมัครสมานแม้แตกต่างต้องช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของสำนักและอาจารย์แต่ก่อนอื่นต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่ของตนเอง และต้องไม่เหลือสิ่งใดให้สำนึกเสียใจ ในที่สุดศิษย์พี่สีก็มาทัน แม้อาศัยตนเพียงลำพังนั้นยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในที่นั้นแต่มันเป็นตัวแทนสารศึกษาทำสิ่งที่สารศึกษาควรกระทำได้โดยไม่ต้องสำนึกเสียใจเท่านี้ก็ดีมากแล้ว มันยกถาดเถอสารขึ้นถ่ายเทพลังจิตเข้าไปในถาดอย่างเต็มที่เพียงพริบตาซี่ไหสีสารก็มีทีท่าว่าจะเหือดแห้งบ่งบอกได้จากรูปลักษณ์ภายนอกสีหน้าซีดเผือดสุดขีดถึงขั้นดูซูบเสียวลงพอสมควร ในถาดเถอสารคือทราย ทั้งคือนาทีและขุนเขา ทรายแต่ละเม็ดก็คือทัศนียภาพแต่ละแห่งของนาทีและขุนเขา บ้างเป็นสะพานเล็กๆบ้างเป็นสายฐานบ้างเป็นศาลาต้นไม้ บ้างเป็นเนินเขาเขียวขจีบ้างเป็นเสลียงบนสะพาน ถึงกระทั่งนาวาในสายน้ำคนในศาลาและต้นไม้บนเนินเขา วันนี้ทรายเหล่านี้กลับเป็นเพียงทราย เพราะสิ่งพื้นฐานที่สุดก็คือสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุด ศิษย์พี่สี่ใช้พลังจิตขับเคลื่อนถาดเถอสารทรายหมุนวนอย่างรุนแรงจากนั้นสงบและร่วงลงโลกทั้งใบมันกลายเป็นสีเหลืองกลายเป็นทะเลทรายเวิ้งว้างแห้งแล้งแยกทิศทางไม่ออกเลย พวกทหารม้าอาสมเทพที่อยู่ด้านหลังโชคดีที่ไม่ตกม้าตาย พวกมันดึงบังเหียนสุดกำลังเพื่อหยุดม้าแล้วลงจากม้ามาจูงม้าเพื่อหาทางออก แต่ไหนเลยง่ายดายเช่นนั้น ศิษย์พี่สีถือถาเถอสารเดินไปบนยกพื้น หลงชิงนิ่งเงียบมองศิษย์พี่สี ทรายปูเต็มพื้นแต่ไม่อาจลากมารเข้าสู่แดนมายาแห่งนาทีและขุนเขาได้ร่างมารอยู่ท่ามกลางผืนทราย แต่สายตามันกลับมองเห็นความจริงมองเห็นคู่ต่อสู้ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดศิษย์พี่สีเห็นสายตาหลงชิง แล้วจึงรู้สึกกังวลใจเหมือนอย่างตอนที่ทำการคำนวณบนภูเขาหลังสาศึกษา มันรู้สึกว่าอาจเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นด้วยเหตุนี้มันจึงเป่าถาเถอสารคราหนึ่ง ทรายชั้นบางๆถูกเป่าเป็นริ้วทรายบางเม็ดลอยฟุ้งไปในอากาศ บนลานกว้างที่กลายเป็นทะเลทรายไปแล้วพลันเกิดลมพายุทรายมากมายถูกม้วนขึ้นบดบังทัศนวิสัยของผู้คน ระหว่างฟ้าดินมืดมนไปหมด ที่น่ากลัวกว่านั้นคือทะเลทรายที่เมื่อครู่ยังเรียบเหมือนที่ราบจู่ๆก็เกิดเสียงคลืนคร่านสนั่นดัง เนินทรายมากมายหลายเนินผุดขึ้นมา ไม่รู้มีฐานม้ามากน้อยเท่าไหร่ถูกกระแสทรายดูดกลืน ฐานม้าที่แม้ไม่ถูกดูดกลืนก็ต้องพบกับอันตรายที่ไม่สิ้นสุด ก็ไม่อาจต้านทานอานุภาพของถาเถอสาร พวกเสริญขวนและผู้ดูแลที่มาจากอารามเต๋าหลายแห่งต่างทยอยล้มตายสุนาก็สลบไป หลงจิ้งไม่อาจก้าวเดินสีหน้าหมานค่อนข้างขาวซีด สู้กับถางเสี่ยวถางบาดเจ็บ แล้วยังต้องมาถูกถาเถอสารทำให้บาดเจ็บสาหัสอีก ก็ไม่อาจต้านทานอานุภาพของถาเถอสาร พวกเสริญขวนและผู้ดูแลที่มาจากอารามเต๋าหลายแห่ง ต่างทยอยล้มตายสุนาก็สลบไป หลงจิ้งไม่อาจก้าวเดินสีหน้าหมานค่อนข้างขาวซีด สู้กับถางเสี่ยวถางบาดเจ็บ แล้วยังต้องมาถูกถาเถอสารทำให้บาดเจ็บสาหัสอีก มันคิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายมีด่านฉานธรรมดา แต่ถาทรายนี่กลับน่ากลัวนัก ทว่าเท่านี้เพียงพอแล้วหรือ ครู่ต่อมามันก็ก้าวเดินได้เพียงแต่ยังคงเหยียบบนทราย มันไม่อาจเดินออกจากถาดเถอสาร แต่แล้วอย่างไร รอยแผลเป็นบนใบหน้ามันสว่างไสวขึ้น ไม่น่าเกลียดน่ากลัวแม้แต่น้อย เหมือนได้รับการตกแต่งอย่างน่าประหลาด เมื่อประกอบกับดวงเนตรสีขาวและเส้นผมยาวตรงสีเงิน ก็ถึงกับงามน่าชม มันแข็งแกร่งเช่นนี้หนำซ้ำยังซ่อนเคล็ดวิชาที่เยี่ยมยอดไว้อีกด้วย สิ่งที่มันรอคือธนูเหล็กของหนิงเฉียหรือไม่ก็หลีมั่นมั่นแม้เป็นสองคนนี้มันยังไม่กลัว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงถาดทราย มันล้วงกระพีเล่มหนึ่งออกมาจากอกเสื้อยื่นไปเบื้องหน้าพายุทราย มันนึกถึงเรื่องราวในช่วงเวลาที่มันเป็นรองหัวหน้าหน่วยของหน่วยพิพากษานำพาผู้ดูแลชุดดำในหน่วยออกตามล่าเศษเดนพักมารและคนบาปที่ทรยศนิกายไปทั่วทุกสารทิศ มันในเวลานั้นคือความยุติธรรมทั้งอย่างมั่นใจว่าตนเองคือความยุติธรรมด้วย สีหน้าหมานเคร่งขรึมขึ้น มองพวกเยซูที่อยู่อีกฝ้าของพายุสายบางเอ่ยซ้ำๆในใจคิดถึงประโยคที่คุ้นเคยในสมัยก่อน คนบาปทั้งหลายจงรับการลงทัณฑ์จากเฮ่าเทียนเถิด เมื่อคืนในวิหารพิพากษาบนยอดเขาเถาสาร นักพรตวัยกลางคนใช้คัมภีร์ทำลายค่ายกลตะข่ายจิต ของเย่หงหวีนั่นคือคัมภีร์สวรรค์เล่มร่วงหล่น ยามนี้สิ่งที่หลงชิ่งถืออยู่ในมือก็เป็นคัมภีร์สวรรค์เช่นกัน คัมภีร์สวรรค์เล่มทราย เมื่อเจ้าอารามตัดสินใจเด็ดขาดเช่นนี้ก็ไม่ใส่ใจคำว่าดูหมิ่นแล้ว คัมภีร์สวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ของนิกายเต๋าได้กลายเป็นอาวุธที่สุดแข็งแกร่งในแผนการของมัน นักพรตวัยกลางคนอยู่กับคัมภีร์สวรรค์ในอารามจือโสมานานหลายปี หลงจิ้งพกคัมภีร์สวรรค์เล่มทรายติดตัวอยู่ตลอด มีเพียงพวกหมานสองคนเท่านั้นที่มีความสามารถใช้คัมภีร์สวรรค์เป็นอาวุธ เมืองหลวงในยามเช้าถูกทรายปกคลุมทำให้ความเย็นสดชื่นยามเหมันหายไปเหลือเพียงความแห้งแล้งและเมื่อหลงชิ่งหยิบคัมภีร์สวรรค์เล่มทรายออกมาความรู้สึกเช่นนี้ก็ยิ่งแจ่มชัด ปกของคัมภีร์เล่มสายถูกลมแล้วสลายเป็นสายเล็กละเอียดนับหมื่นจากนั้นเริ่มลอยฟุ้งต่อมาหน้าที่สองก็สลายเป็นทรายจนหมด ต่อมาก็หน้าที่สามหน้าที่สี่หน้าที่ห้า ทรายนับล้านกลายเป็นแม่น้ำทรายลอยจากมือของหลงจิ้งตรงสู่ท้องฟ้า รับพลังอันอัศจรรย์ที่ไม่อาจอธิบายด้วยคำพูดจากส่วนลึก ของท้องฟ้าก่อนถาโถมลงมาในพายุทราย คัมภีร์สวรรค์เล่มสายบันทึกสัพพวิชาในโลกแห่งการฝึกฌาน ไว้แทบจะทั้งหมด แน่นอนว่าเรื่องนี้เกินขีดความสามารถของมนุษย์ เช่นเดียวกับเล่มตะวันที่นอกเหนือจากการรวบรวมของนิกายเต๋าก็ล้วนแล้วแต่อาศัยฤทธาของเฮ่าเทียน นิกายเต๋าถือความสามารถในการฝึกฌาน ว่าเป็นของขวัญที่เฮ่าเทียนประทานให้มวลมนุษย์ คัมภีร์สวรรค์เล่มนี้ก็คือใบบันทึกรายการของขวัญ ในนั้นมีแถวมีลำดับอยู่นับไม่ถ้วนกว้างใหญ่ไพศาลดุจมหาสมุทร หรือดุจด่างเม็ดทรายก้นทะเลที่ไม่อาจนับได้ถ้วนทั่ว แต่ละเม็ดเป็นตัวแทนความกรุณาของเฮ่าเทียนและความเคารพยำเกรงของมวลมนุษย์ วันนี้คัมภีร์เล่มสายกลายเป็นทรายไปจริงๆ ตัวอักษรบนหน้ากระดาษสลายหายไปกลายเป็นเม็ดทรายเล็กละเอียดทรายแต่ละเม็ดราวกับมีพลังของวิชานั้นๆเม็ดทรายนับล้านคือเคล็ดวิชานับล้านตกลงมาในพายุทราย ตกลงในถาเถอสาร ถาเถอสารมีนาทีและขุนเขากว้างใหญ่นับหมื่นลี้แต่ถึงอย่างไรก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ของผู้ฝึกฌานจะรับความกว้างใหญ่ไพศาล และหลากหลายจนแทบไร้ขอบเขตนี้ได้อย่างไร พายุทรายหยุดลงในชั่วพริบตาในบางมุมถึงกับพอจะเห็นได้ว่าศาลาสูงใหญ่ใกล้สูญเสียรูปร่างและกลายเป็นเงาว่างเปล่าในถาเถอสาร สองแขนที่ถือถาเถอสารของศิษย์พี่สีสันอย่างยากจะระงับ ราวกับว่าอีกประเดี๋ยวจะต้องปล่อยถาเถอสารลงพื้น มันรู้สึกได้ถึงพลังโจมตีอันน่ากลัวที่ถ่ายทอดมาจากในถาด พบว่าพลังนี้กล้าแกร่งยิ่งกว่ากระบี่มายาของเจ้ารามที่หน้าหุบเขาชิงเสียเสียอีก สีหน้ามารซีเผือดในพริบตามุมปากเริ่มมีเลือดไหล ยอมแพ้เถอะหลงจิ้งเอ่ยด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง สิ้นเสียงพายุสายบนลานกว้างก็พัดช้าลงหลายเท่าสะพานเล็กและสายน้ำที่ปรากฏในตอนแรกถูกสายจากคัมภีร์สวรรค์ทะลักเข้าท่วม พายุสายที่บดบังทัศนวิสัยถูกสายก้นมหาสมุทรท่วมทับไม่จำเป็นต้องหาทางออกอีก ข้าใช้โลกของข้าทับโลกของเจ้าเช่นนี้แล้วข้าก็เดินไปได้ตามใจ ไปที่ไหนก็ได้ที่อยากไป หลงชิ่งเดินหน้าเป็นหนึ่งก้าว หากภายในนาทีและขุนเขามีสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญา อาจมองเห็นได้ว่าภายใต้ดวงอาทิตย์มีรอยเท้าที่ใหญ่โตมโหฬารเสียยิ่งกว่ายอดเขาสูงเหยียบทะลุชั้นเมฆลงมาบดขยี้พื้นดินจนแบนราบ ไปถึงสุดขอบฟ้า นาทีและขุนเขาหมื่นลี้แข่งถาเถอสาร มันก้าวเพียงก้าวเดียวก็ออกมาได้ หลงชิ่งปรากฏตัวบนยกพื้นเบื้องหน้าเยี่ยสู่ระหว่างคนทั้งสอง ยังมีพายุสายเหลืออยู่บ้าง ศิษย์พี่สีไอเป็นเลือดไม่หยุดยังคงพยายามยืนหยัดแต่ไม่รู้ว่าจะยืนหยัดได้อีกนานเท่าใด หลงชิ่งมือหนึ่งถือคัมภีร์สวรรค์เล่มสายซึ่งกำลังสลายส่วนอีกมือยื่นเข้าหาเยี่ยสู่ มีเงาร่างหนึ่งฝ่าพายุสายเข้ามานั่นคือถางเสี่ยวถางนางใช้กระบองเหล็กยันร่างที่อ่อนล้าของตนพุ่งถลาไปนั่งเบื้องหน้าเยี่ยสู่แล้วแทงกระบองขึ้นขวางด้วยกำลังทั้งหมดที่เหลือ มือของหลงชิ่งปะทะกับกระบองเหล็ก พรวดทั้งเสี่ยวถางกลากเลือดล้มลงแล้วลุกไม่ขึ้นอีก หลงชิ่งเดินไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าวผ่านนางไปยื่นมือเข้าไปจะจับเยี่ยสู่อีกครั้ง ขณะนั้นคัมภีร์เล่มสายในมือซ้ายของมันยังต้านทานอยู่กับทัศนียภาพสุดท้ายของถาเถอสาร โลหิตปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ไหลออกจากปากศิษย์พี่สีเปียกอกเสื้อ สีของโลหิตที่กระอักออกมาเข้มขึ้นทุกที ดำขึ้นทุกขณะสุดท้ายถึงกับดูเหมือนน้ำหมึกน่าสะท้านสะเทือนใจ เฉินผีผีที่มองดูอยู่ด้านข้างในที่สุดก็รู้สึกสิ้นหวัง ร่างกายมันเริ่มสั่นเพราะกังวล กังวลถึงสถานการณ์ของศิษย์พี่ทั้งสองและคนรัก อีกทั้งยังหวาดกลัวหวาดกลัวว่าศิษย์พี่ทั้งสองและคนรักกำลังจะตายมันกลัวมากจริงๆอาการสั่นลุกลามจากมือเท้าไปอย่างลำตัวจากนั้นลุกลามเข้าไปในส่วนลึกของร่างกายสุดท้ายลุกลามไปถึงตำแหน่งหลังเอว ด้วยเหตุนี้ซี่ไหเสียสารของมันจึงเริ่มสั่นเช่นกัน ซี่ไหเสียสารของมันใช้การไม่ได้แล้วผู้ที่ถูกคือถูกสังสางผนึกไว้กลายเป็นทะเลที่แห้งเหือดและภูเขาสีดำไปนานแล้วยามนี้กลับสั่นขึ้นมา การสั่นคือการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวได้ก็คือมีชีวิต ซี่ไหเสียสารของมันกลับมามีชีวิตอีกครั้งในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุด เฉินผีผีไม่ทันได้ซึมซาบการเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันนี้ ทั้งไม่มีเวลามันตื่นเต้นยินดีเพียงคล้อยตามการสั่นนี้ไปโดยสัญชาตญาณสะบัดสองมือไปทางหลงชิ่งอย่างรวดเร็ว พลังรุนแรงสิบสายที่ยากคว้าจับราวกับเมฆบนท้องฟ้าพุ่งออกจากปลายนิ้วมัน แทงตรงเข้าหาลำตัวของหลงชิ่งอย่างดุดัน หลงชิ่งบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วจากการต่อสู้อย่างดุเดือด กับถังเสี่ยวถังที่ได้รับการคุ้มครองจากเฮ่าเทียน และประลองพลังฉานกับเซียนเซิงซี ผู้ถือฐานเถอสารดัชนีฐานเทวะของเฉินผีผียังโจมตีเข้ามาอย่างไร้เหตุผลเช่นนี้อีกแม้มันถือคัมภีร์สวรรค์เล่มสายอยู่ก็ไม่อาจหลบพ้น เสียงฉึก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 ดังขึ้นถี่ยิบเจตนาลมแห่งดัชนีสิบสายแทงถูกหน้าอกหลงชิ่งอย่างเต็มที่บนเสื้อผ้าบางๆปรากฏบาดแผลเป็นรูสิบจุดในพริบตา โลหิตมากมายไหลโกรก สีหน้าหลงชิ่งพลันขาวซีดมันก้มหน้ามองบาดแผลบนหน้าอกคราหนึ่งยังไม่เข้าใจ จากนั้นก็เงยหน้ามองเฉินผีผีที่อยู่หลังเย่ซูพลางขมวดคิ้ว แล้วมันก็คิดออก ยามนี้เฮ่าเทียนอ่อนแอจนไม่อาจคุ้มครองคนที่นางเคยให้สัญญาว่า จะคุ้มครองได้แล้วเช่นถังเสี่ยวถัง ดังนั้นนางจึงไม่อาจลงโทษคนที่นางเคยคิดว่าจะลงโทษไปตลอดกาลได้อีกต่อไป เจ้าหลามผิวกายลงจากเขาเถาสารแล้วก็แน่นอนว่าถึงเวลาที่เฉินผีผีผู้พบชะตากรรมเดียวกัน จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง หลงชิ่งไอสองครายังเจ็บปวดแต่ละครั้งที่ไอล้วนทำให้เลือดบริเวณหน้าอกมัน ไหลออกมาเร็วขึ้น ยังไม่พอมันเอ่ยกับเฉินผีผีด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง คัมภีร์เล่มสายในมือซ้ายมันสลายกลายเป็นเม็ดทรายพุ่งหวีดหวิวไป ร่างเฉินผีผีมันปรากฏรอยเลือดเล็กๆมากมายในพริบตา รอยเลือดแต่ละรอยล้วนเกิดจากบาดแผลเล็กๆแต่ละบาดแผลล้วนคือเม็ดทรายเม็ดทรายฝังลึกเข้าไปในบาดแผล เข้าไปในกระดูกเจาะเข้าไปไม่หยุด ดูดมดตัวเล็กๆทำให้บาดสุดแสนเจ็บปวดทรมาน เฉินผีผีเจ็บปวดสุดขีดแต่ไม่ร้องไห้ มันไม่อยากร้องไห้เพราะเป็นด้านเป็นเรื่องน่าอับอายด้วยเหตุนี้มันจึงฝืนยิ้มเต็มที่แต่มันไม่รู้หรอกว่าใบหน้าที่ฝืนยิ้มเช่นนี้น่าเกลียดไม่ผิดอะไรกับกำลังร้องไห้เลย ถังเสี่ยวถังเห็นท่าทางตลกตลกของมัน แล้วก็อยากหัวเราะ ทั้งเศร้าใจจนอยากร้องไห้ด้วยเช่นกัน หลงชิ่งมองศิษย์พี่สี่คราหนึ่งมือที่ถือคัมภีร์เล่มสายจับแน่นขึ้น ศิษย์พี่สี่ถอนหายใจคราหนึ่งทรุดนั่งลงอย่างไร้เรี่ยวแรงจากนั้นก็กลากเลือดไม่หยุด ทั่วบริเวณเงียบสนิท หลงชิ่งมองเย่ซูมองเฉินผีผีมองถังเสี่ยวถัง และมองฟั่นเย่ สายตากวาดช้าๆไปบนใบหน้าของพวกมันแล้วสูดหายใจลึกคราหนึ่ง ดูพอใจยิ่งนัก คนเหล่านี้บ้างเป็นคนที่สมัยก่อนมันได้แต่ชื่นชม บ้างเป็นคนที่ทำให้มันหวั่นเกรงโดยสัญชาตญาณจนถึงขั้นรู้สึกอับอาย บางคนมีพรสวรรค์สูงกว่ามันลิบลับ และมีคนที่มันปรารถนาจะเป็นศิษย์ร่วมสำนักแต่กลับถูกปฏิเสธ เวลานี้คนเหล่านี้ล้วนอ่อนแอกว่ามัน แม้รวมพลังกันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน บางทีสักวันหลังจากนี้หลายปี แนวทางการฝึกฌานของมันอาจทำให้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่สูญเสียสติปัญญา หรืออาจทำให้ร่างมันระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่นั่นล้วนเป็นเรื่องในอนาคต ยามนี้มันพอใจมาก พอใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันเชิดหน้าขึ้นไม่ได้ตั้งใจหยิ่งยโส แต่เริ่มหยิ่งยโส เหมือนย้อนกลับไปในวันที่มันเข้าเมืองฉางอานเมื่อหลายปีก่อน วันนั้นบนถนนในฉางอานมีการโยนดอกไม้และมันอยู่บนรถม้า จู่ๆบนยกพื้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น โปรดให้ข้ายืมใช้สักครั้ง ประโยคนี้เยซูพูดกับศิษย์พี่สี่ทั้งเหมือนพูดกับโลกนี้ ถ้าเถอสารที่ใกล้แตกทำลายเข้ามาอยู่ในมือมัน หลงชิ่งเอ่ยว่า ท่านหันหลังให้เฮ่าเทียนเช่นนี้แล้วจะเกิดปาฏิหาริย์ได้อย่างไร ซี่ไห่เสียสายของเยซูถูกเจตนารมณ์กระบี่ของจุนโม่ทำลายที่หน้าหุบเขาชิงเสีย ไม่เกี่ยวข้องกับสังสางดังนั้นมันจึงไม่อาจฟื้นฟูแบบเจ้ารามและเฉินผีผี ปาฏิหาริย์อาจบางทีมนุษย์อาจเป็นผู้สร้างมาตั้งแต่แรกก็ได้ เยซูเอ่ย ประโยคนี้คือรากฐานของนิกายใหม่ และอาจเป็นคำจารึกบนหลุมฝังศพของนิกายเต๋า หลงชิ่งสายหน้า เช่นนั้นก็จำเป็นต้องมีพลังแต่ท่านไม่มีพลัง พายุสายสงบลงแล้ว เหลือเพียงผลจากการปะทะการของถาเถอสาร และคัมภีร์สวรรค์เล่มสายรวมถึงผู้คนบนยกพื้น บนลานกว้างเต็มไปด้วยคนตายไม่รู้มีฐานม้าอาสมเทพมากน้อยเท่าไหร่ที่นอนจมกองเลือด และมีสานุศิษย์นิกายใหม่จำนวนมากที่ตายไป ส่วนสานุศิษย์ที่ยังมีชีวิตต่อให้ร่างกายบาดเจ็บสาหัสก็ยังกรูกันเข้ามาทางเยซู พวกมารคิดช่วยเหลือเยซูแม้ต้องสละชีวิตก็ตาม เจตนารมณ์ที่มุ่งมั่นเช่นนี้ใช่ศรัทธาหรือไม่ใช่พลังหรือไม่ เยซูบอกบรรดาสานุศิษย์ผู้ศรัทธาเหล่านั้น ในแววตาเผยอารมณ์ซับซ้อน ก็คิดว่านี่คือพลังพลังแห่งศรัทธา หลงชิ่งเอ่ยว่า ท่านน่าจะเข้าใจดีว่าพลังแห่งศรัทธามีเพียงเข้าเทียนเท่านั้นที่ใช้ได้ เยซูไม่ได้มองมันแต่มองท้องฟ้าสีคราม เช่นนั้นปฐมพุทธะเล่า พลังแบบนั้นใช้อย่างไร ก็ไม่รู้ข้าจึงอยากลองใช้ดู โปรดให้ข้ายืมใช้สักครั้งไม่เพียงหมายถึงขอยืมถาเถอสารของสารศึกษาเยซูต้องการขอยืมพลังจากบรรดาสานุศิษย์ด้วย นี่อาจเป็นพลังแห่งศรัทธาที่แท้จริงก็ได้ พลังมหาศาลสายหนึ่งมาเกิดขึ้นในที่นั้น พลังสายนี้มาจากสานุศิษย์บนลานกว้าง กระแสปราณที่ผสมปนเปรวมกันประมาณพันกว่ากระแส ไหลเข้าสู่ร่างเยซู ตอนที่ปรากฏออกมา อีกครั้งก็กลายเป็นกระแสปราณที่ช่างเข้มแข็งสง่างาม เยซูถ่ายเทพลัง หรืออาจเรียกว่ากระแสปราณเข้าไปในถาเถอสารพลางมองหลงชิ่ง นี่คือการเชื้อเชิญ หลงชิ่งผ่านสีหน้าเคร่งขรึม คัมภีร์สวรรค์เล่มสายสลายเหลวขึ้นในทันใด มันนั่งลงเบื้องหน้าเยซู พายุสายปรากฏขึ้นอีกครั้ง ร่างเยซูสายโงนเงน แต่ยังแข็งใจนั่งอย่างมั่นคง หลงชิ่งมองมันด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก เยซูเอ่ยว่า เจ้าก่อน ทั้งสองไม่ได้นั่งเล่นหมากล้อมกัน จึงแน่นอนว่ามันไม่ได้บอกให้หลงชิ่งเดินหมากก่อน แต่บอกให้เฉินผีผีพาคนอื่นๆหนีไปก่อน ระหว่างที่ตนถ่วงเวลาหลงชิ่งไว้ หลงชิ่งจ้องหน้ามัน ท่านหนีไม่ได้ เยซูไม่ได้คิดหนี มันเพียงต้องการรั้งหลงชิ่งไว้ที่นี่เพื่อให้คนอื่นหนีได้ หากไม่เพราะเหตุนี้มันย่อมยอมตายโดยไม่ทดลองใช้พลัง มันก่อตั้งนิกายใหม่ เดิมทีแล้วต้องการบอกมนุษย์ทุกคนว่าศรัทธาเป็นสิ่งไม่จำเป็น แต่คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายตนเองกลับกลายเป็นที่ศรัทธาแก่ผู้คน เรื่องนี้ทำให้มันค่อนข้างสับสนและเศร้าใจ เรื่องที่พอจะปลอบประโลมใจมันได้บ้างคือวันนี้เป็นครั้งแรกที่มันใช้พลังแห่งศรัทธา และคิดว่าคงเป็นครั้งสุดท้ายด้วย มันก่อตั้งนิกายใหม่ แต่ถึงอย่างไรมันก็ไม่ใช่เฮ่าเทียน ต่อให้มันยินยอมรับการสักการะของสานุศิษย์ก็ไม่อาจเทียบได้กับนิกายเต๋าที่ได้รับการสักการะบูชามาอย่างยาวนานนับแต่โบราณกาล คัมภีร์สวรรค์คือของศักดิ์สิทธิ์ของนิกายเต๋า มีอานุภาพเกินคาดเดา เยี่ยหงหวีใช้วิหารพิพากษาทั้งหลังอย่างต้านไม่ได้ มันยืมใช้เจตนารมณ์ของสานุศิษย์และถาเถอสารของสารศึกษาจะต้านได้อย่างไร ท่ามกลางพายุสาย เยซูเริ่มเหนื่อยล้าแววตาเริ่มสงบลง เฉินผีผีกลับยังไม่ไป เยซูก้มหน้าเอ่ยอย่างอ่อนล้าว่า ไปเถอะ ยามนี้บริเวณนั้นมีแต่คนบาดเจ็บสาหัส มีเพียงหลงชิ่งที่ยังสู้ต่อได้ และมีเพียงเยซูที่ยังพอรั้งมันไว้ได้ แต่แสงอาทิตย์ยามเช้าที่ส่องบนร่างมัน จางลงแล้ว คำว่าไปกับไปเถอะต่างกันเพียงหนึ่งพยางค์แต่เพิ่มความหมายในเชิงร้องขอเข้ามา เฉินผีผีนิ่งเงียบแข็งใจยืนขึ้นประยุงถังเสี่ยวถัง และศิษย์พี่สี่ลงจากยกพื้น เข้าสมทบกับศิษย์ศาลากระบี่ไม่กี่คน ที่ยังเหลือรอดและหนีไปจากลานกว้าง มันไม่หันกลับมามองเลย มันไม่พูดกับเยี่ยสูไม่ร้องไห้ไม่หัวเราะ ไม่ร้องเรียกเพียงเดินไปอย่างนิ่งเงียบ ทนความเจ็บปวดที่เกิดจากบาดแผลมากมายบนร่าง พยุงสายร่วมทางเดินหน้าไป เพราะไม่ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะ พูดจาหรือร้องเรียกล้วนเป็นการอำลา มันไม่อยากอำลาเยี่ยสูราวกับว่าทำแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องจากลากันตลอดกาล เดินไปเนิ่นนานในที่สุดก็ออกห่างมาจากลานต่อสู้ ทหารม้าอาสมเทพไม่ได้ไล่ตามพวกมันจึงรอดชีวิต เฉินผีผีเดินหน้าต่อไปโดยไม่พูดจา ขึ้นนั่งรถม้าและควบออกนอกเมือง เข้าสู่ที่ราบอันเปี่ยวร้าง พอออกห่างไม่ได้หลายสิบลี้มันก็ปล่อยโฮ ศิษย์พี่สีนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง มองทัศนียภาพภายนอก มันอยากพูดบางอย่างแต่พูดออกมาไม่ถูก ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งใด แล้วมันตรากตรำเดินทางมาเพื่ออะไร ถ้าเธอสายถูกทำลายคนก็ตาย มันอยากกลับช้างอานไปถามหนิงเฉียว่า ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร